เปิดเปิดเปิด
ว้า
นี่ทุกคนวันนี้นะคะเราไปเหมาของมา
ว
มาเกลลี่กลับบ้านมาแล้ว มาเลยค่ะเกลลี
ส่วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอากระเป๋าลงมาด้วยลูกเพิ่งเลิกเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ
มามาวันนี้มีอะไรมาให้ด้วยคะพี่เกล
อะไรคะ
เดี๋ยวไปดูหลังรถกันเฮ้ย อ่านี่นะ อันนี้แม่เกดจะให้เปิดนะ อ่าเปิดเลยหนึ่งสองสาม เปิดเปิดเปิด
ว้า
นี่ทุกคนวันนี้นะคะ
ว
เราไปเหมาของมา
เอ็น
วันนี้พี่เกลลี่ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
นี่จะนี่ด้วย
ไม่ได้ไปด้วยนะคะ แม่ก็เลยซื้อของโปรดมาให้ ทุกคนดูคือว่าซื้อมาแบบเหมาๆแบบนี้เลยนะคะ
เกลลี่ชอบอันนี้อ่ะ
ใช่ไปเดี๋ยวเรามาขนของกันแล้วก็มาดูกันว่าแม่เกดซื้ออะไรมาบ้างนะคะพี่เกล นี่นะคะทุกคนตอนนี้แม่เกดกับน้องเกลลี่ก็ช่วยกันขนมาหมดแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเราเอามาดูกันว่าแม่เกดซื้อขนมอะไรมาให้พี่เกลลี่บ้าง อันนี้คือเหมาๆมาเลยนะ เกลลี่ชอบมากใช่ไหมคะ เออดีธันวาเล่นรถแล้ว นอกจากขนมนะคะ แม่ก็ซื้อของเล่นมาด้วยนะ ก็จะเป็นของเล่นรถให้น้องธันวานะคะธันวาเล่นรถได้ของเล่นนะคะ พี่เกลได้ขนมแบบเต็มเต็มแบบนี้เลยนะคะ เต็มกล่องเลยนะพี่เกล โอ้โหกินเลยเหรอลูก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูบ้างว่าเราได้อะไรกันนะคะ นี่เลยทุกคน นี่มันจะเป็นขนมแบบนี้นะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลตให้เราด้วย โอ้ใช่กินด้วยกันค่ะมีเยอะเลยนี่ นี่ อ่าด้วยกันนะเป็นของพี่เกลนะ อ่า แล้วก็จะมีขนมเยลลี่ใช่ไหมลูก เยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้ก็คือ
แม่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 ยาวมาก
ขนมของโปรดของเกลลี่เลย ใช่ ยาวมากใช่ไหมชอบไหมครับ ชอบมา
นี่
นี่ อันนี้ไทยมากินมาแล้วพี่เกล อร่อยมาก พี่เกลเคยกินยังคะเคยกินแล้วใช่ไหมอ่ะ
เคยค่ะ
อ้าว แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้มีขนมโอโจ้ด้วยนะคะ
โอริโอ
เยอะมาก โอริโอใช่ไหมคะ อันนี้นะคะเป็นขนมคุกกี้นี่ คุกกี้นะคะ
วิกกี้ขนม
อันนี้เยลลี่นะคะทุกคน
อันนี้มันมันเป็นที่จบ
นี่อันนี้เป็นอะไรคะ สาลายแม่อยากซื้อมาเป็นแพ็คแบบนี้เลยนะ
อันนี้นี่จบ
ใช่ เยลลี่ของบาร์เนาะ โอเค อันนี้เป็นขนมวาฟเฟิลช็อกโกแลตนะคะ มีเอลเซ่ด้วย มีหลายรสเลยนะแม่เกดซื้อมา อันนี้ก็จะเป็นแบบมินิขนมขาไก่ทุกคน อร่อย นี่ขนมช็อกโกแลต
อันนี้ก็เลยชอบที่โรงเรียน
บิก้า ใช่แม่เกดก็เลยซื้อมา เฮ้ย อันนี้ ตะวัน
ตะวัน
รสลาบนะคะ แล้วก็มีขนมคุกกี้ อันนี้แม่เกดชอบมาก แล้วก็จะมีอันนี้ทุกคนมันจะเป็นช็อกโกแลตแบบว่าอร่อยมากนะ
อืม
ซื้อมาเป็นกล่องๆ ใช่ อันนี้ลูกอมอมยิ้มใช่ไหมคะ
อันนี้น้องเอากลับมา
นี่ซื้อมาด้วยใช่ ของว้าใช่ไหมคะ แบ่งกันกินนะครับรู้ไหม โอเคทุกคนคือมันเยอะมากดู นี่นะคะ เยอะมากแล้วก็จะมีของเล่นแบบเป็นแพ็คๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ของเล่นรถธันวาชอบรถมากนะคะ แล้วก็จะมีของเล่นยิงปืนนะคะ spinner ด้วย อันไหนครับโอ้โหเดี๋ยวเอาไปต่อกันนะเดี๋ยวให้พี่เกลต่อให้เนาะโอเคเกลลี่เป็นไงคะวันนี้เลิกเรียนมาเห็นขนมเต็มๆเลยเป็นไงบ้าง
อืมสนุกมากเลยค่ะ
สนุกดีใจใช่ไหม <laughs> จะได้กินขนมเยอะๆเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้กินทีเดียวหมดนะคะ เพราะว่าเราจะต้องแบ่งกินใช่ไหมพี่เกล คุณแม่เนี่ยถึงชอบซื้อมาเยอะๆ
ใช่
เพราะว่าพี่เกลลี่เขาจะแบ่งกินนะคะ เราไม่ควรกินทีเดียวหมดนะคะ เพราะว่าอันตรายนะ มันจะเป็นแบบว่าเราจะฟันผุด้วยใช่ไหมพี่เกล แล้วก็รับสารอาหารไม่เพียงพอนะคะ เราจะต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ แล้วขนมก็เอาไปเสริมเอา แต่ว่าพวกเราจะซื้อแบบเดือนหนึ่งสองครั้งใช่ไหมลูก เอ่อสองครั้งเนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่แม่เกดซื้อนะคะ นี่ โอเคค่ะทุกคน แล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย